วันนี้เดี๋ยวพามาดู ออฟฟิศเคลื่อนที่ นะครับ ก็ช่วงนี้เป็น work from home นะครับ ก็ปกติก็จะทำงานอยู่ในนี้ นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ จอดอยู่นี่มาตั้งแต่ กุมภาแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็น work from home นะครับ รถคันนี้นะครับก็จะใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์ นะครับ วันนี้ ไม่มีแดดนะครับ วันนี้ไม่มีแดด ก็จะค่อนข้างคือจะไม่ค่อยได้พลังงานนะครับ วันไหนที่มีแดดก็จะชาร์จแบตเตอรี่เต็มนะครับ เพียงพอที่จะใช้แอร์ได้ทั้งวัน นะครับ ในการทำงานก็ปกติก็จะเปิดแอร์ประมาณสัก 10 โมง นะครับ ก็นั่งทำงานตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง นะครับ แต่ว่าก็จะใช้พัดลมบ้างอะไรบ้างไป แล้วก็พอ เริ่มร้อนๆสัก 10 โมงก็จะเริ่มเปิดแอร์นะครับ ก็ใช้ได้จนถึงประมาณสักบ่ายสามครึ่งก็จะปิด นะครับ ปิดแอร์ ก็ช่วงนั้นฝั่งนี้นี่จะล่มแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้แอร์ใช้พัดลมอย่างเดียวได้ นะเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้าง ครับ อ้าวเข้ามาดูข้างในครับ นี่ครับ พื้นที่ทำงานนะครับ เข้ามาก็ ตรงด้านหน้าก็จะเป็นสำหรับไว้อุ่นอาหาร นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ นี่ ไว้เวลาที่ เปิดนั่งกินกาแฟกินอะไรต่างๆนะครับ ในตู้นี้เนี่ยนะครับ เวลาที่เลื่อน ตู้ไมโครเวฟไปทางนู้นแล้วก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับ ล้างจานอะไรต่างๆนะครับ ข้างล่างตรงนู้น ก็จะเป็นสุขาเคลื่อนที่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้นะครับ เวลาฝนตก ออกไปไม่ได้นะครับ ก็จะใช้ช่วงนี้หน้าฝนเนาะก็จะใช้ตัวนี้ บ่อยหน่อยนะครับ ไม่มีกลิ่นนะ สามารถใช้ได้ในรถ ปิดค่อนข้างดี พอเย็นเราก็เอาไปเทนะครับ เป็นฉี่อย่างเดียวนะ ไม่ถ่ายหนัก นะครับ เข้ามาข้างล่างตรงนี้ นะก็จะเป็น <coughs> ตรงนี้ จะเป็นตู้เย็น นะครับ เป็นตู้เย็น ตู้แช่ นะครับ เป็นตู้แช่นี่ ออกมาก็ แช่น้ำไว้กิน นะครับก็จะแช่น้ำไว้ในนี้ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 200 แอมป์ 24 โวลต์นะครับ ก็อยู่ได้ใช้แอร์อยู่ได้นะครับ ก็ตัวนี้ปกติจะเปิดพัดลมตรงนี้ นะครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะทำงาน ตัวนี้ก็จะกางออกมาเป็นเตียงได้นะครับ ก็จะมีระบบไฟอัตโนมัตินะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ นะครับ เป็นแอร์ที่ใช้ เวลาที่ร้อนนะครับฝั่งทางด้านหน้าบ้าง นี่ครับด้านหน้า เวลาทำงานก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ นี่ครับเวลาทำงานก็จะนั่งอยู่ตรงนี้ นะครับนี่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็จะ ทำงาน นะครับก็ทำได้ดีก็เหนื่อยแล้วก็สามารถเอนหลังพักได้นะครับเอนหลังพักได้ ตรงนี้ก็จะมีระบบระบายอากาศเนาะเปิด ตรงนี้นะครับมันก็จะ ดูดอากาศ ออกไปนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น เปิดแอร์ ก็ตั้งประมาณนี้กำลังดี นะครับ อันนี้ก็ รีวิวให้เห็นภายในรถ ออฟฟิศนะครับที่ใช้ ในการทำงานนะครับด้านหน้าเราก็จะปิด เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับก็จะทำให้ไม่ร้อนนะครับตรงนี้ก็จะ ปิด กันความร้อนแล้วก็ทับด้วยสติกเกอร์ลายไม้ ก็ประมาณนี้นะครับออฟฟิศ ตอนนี้ใช้เป็นออฟฟิศทำงานไปก่อนนะครับก็สามารถเคลื่อนย้ายไปทำงานทางที่ต่างๆได้ นะครับเพราะในรถก็จะมีระบบ Wi-Fi นะครับที่เป็นซิม ก็ไปนั่งทำงานที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็มีระบบไฟฟ้าเป็นของตัวเองนะครับโดยใช้โซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ขณะที่ขับรถนะครับถ้ารถวิ่งนะครับเราก็จะใช้ไฟจากไดชาร์จมาชาร์จแบตด้วยนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเราดับเครื่องนะครับก็จะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ นะครับจากบนหลังคา นะแต่ถ้ามีเสียบปลั๊กได้นะครับเสียบปลั๊กไฟบ้านได้เราก็จะใช้ ชาร์จจากไฟบ้านนะครับใช้จากทั้ง3แหล่งเลย นะครับ <coughs> ก็สลับกันใช้นะไม่ได้ใช้พร้อมกันไม่ได้ต่อแบบใช้พร้อมกันก็คือต่อแบบสลับกันใช้ดีกว่า นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ